มาดิบอกมาดิมันบอกมันมาเลยไอ้เหี้ยมาเลย
ก็แบบ ไม่ไม่ ไอไออันอันนี้คือตอนที่คุยอยู่หน้าบ้านนะก็คุยก็แบบไม่ลงตัวก็แบบว่าแล้วก็ถามว่าแล้วถ้าเกิดจะจ่ายไอ้นั่นจะเคลียร์จบเนี่ยต้องทำไงจบไปกี่ มันก็ถามว่าจบไปกี่ลูกจบไปกี่ลูกก็บอกว่าแปดลูกแปด M พอแปด M ปุ๊บก็บอกงั้นก็คุยที่สภาเลยแล้วมันก็แข่งปุ๊บพอมาคุยที่สภา มาก็คุยเหมือนตกลงมันไม่ลงตัวแบบปุ๊บปุ๊บ คุยแบบว่าทำไมถึงแบบเป็นเป็นไปจบกันอย่างนั้นนะ
อ่ะแล้วทำไมเมื่อวานกูเรียกเอ้ยทำไมเมื่อวานผมเรียกไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยนั่นไม่ได้วะทำไมเหี้ยนี่เรียกได้อะ
เออ เออแปดแปดล้านใช่ไหมแบบสภาก็เกลี้ยกล่อมให้แบบว่าลงมาสี่ล้านห้าล้านเงี้ยปุ๊บ เซนจูเซนจูก็ไม่เอา เอาเราก็จะไม่ตีปุ๊บพอพอบอกว่างั้นลองนี่ไหมรถแบบรถ tier ลงมาตีไหมก็เลยถามว่าถ้ารถ tier ลงมาจะเล่นกี่ใบร้อยใบย้ำอาวุธ แต่เป็น tier jack นะร้อยใบย้ำอาวุธ
บอกมันมาดิหลังกาชาเอาเปล่า
แต่ไม่รู้อ่ะแล้วแต่แจ็คเลยอะได้หมดอ่ะ
หลังกาชาเอาเปล่าสิบแปดสิบแปดเนี่ยเอาเปล่า
เออว่ากัน รอเกมมาเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีรอคนในแก๊งมาดีกว่า เพราะอันนี้ได้หมดอยู่แล้วอะ ถ้าหลังกระชาได้อยู่อาวุธอะน่าทันอยู่ แล้วก็เออแล้วก็พอแบบคุยไปคุยมาปุ๊บปะคุยจนประเทศลีอะตีหนึ่งห้าสิบอะ
ว่าต่อ
คุยไปพอหลังรีปุ๊บอันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้เข้าไงเพราะว่านี่พักก่อนแล้วก็
อืม
อ่าได้ยินมาจากพี่ไม้พี่ไม้บอกว่า เอ่อซอไมเนอร์บอกให้มาแปด M บอกจ่ายจบเลยไม่ต้องเล่นกับมัน ไม่ต้องให้มันเกิด แบบจ่ายจบไปเลยตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปให้ค่ามัน
อ๋อ
อ่าใช่แต่ ไอเรื่อง เอ็น ที อ่ะก็เลยอยากรู้ว่าเซนจูรู้ได้ไง
ไม่เราคุยกันแค่สองแก๊งแล้วก็สภานะ
อ่าใช่แล้วเซนจูรู้บอกเซนจูพูดว่าได้ข่าวว่าเรียกเงินหนึ่ง M เอ็น ที นี่
รู้เยอะนะ เหี้ยเนี่ย
อืม
ดีครับ
อันนี้เลยแบบว่า มันก็มีสองอย่างก็ไม่เอ็นทีบอกก็นั่นแหละ เสื้อดำบอก
ไปไปเราไปนี่ดีกว่าเราไปสภาดีกว่าไปไปคุยกับสภา
เสื้อ
อยู่ไหนกันอะ
อยู่กะลาดมึงทำคุยอะไรมากันเนี่ย
เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
พี่โฮปไปด้วย
มึงจะไปจ่ายมันทำเหี้ยอะไรวะแก๊งเหี้ยเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
กูได้ยินหมดแล้วไอ้สัตว์
มันมันไอ้เหี้ยเมื่อวานไปขอให้สภาช่วยแล้วเป็นจริงสภาหาตรงกลางไม่ได้เลย
เออ มันก็ไม่ยอม มาพาขอมันก็ไม่ยอมไม่ทำไม่เอาเฮียเลย
แต่ไปถึงสภาหน้าถูกหน่อยนะพี่จริงๆแล้วอ่ะ
อะไรของสภาวะงั้นกูก็ต้องเรียกเอ็นที
ไม่ไม่ไม่แต่มึงต้อง
ได้เหมือนกันอะ
ไม่
คุยกับไม่วันนี้เราต้องคุยกับเอ็นทีกูถามพี่ตัวข้าวแล้ว
ไม่แจ็คแล้วเออลืมบอกว่าตอนตอนแม่งคุยหน้าบ้านอ่ะแม่งบอกว่าแม่งไม่ได้ออกตัวแทนนะแต่แม่งพูดเรื่อง เอ็น ที แบบไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ
โอเค
แบบ
ไม่เอ็นทีบอกกูไปคุยมาแล้วเอ็นทีเป็นคนบอกเซนจู
เด้งแบบเด้งยับอะ
ไม่มันก็โดนกูอยู่ดีจะบอกหรือไม่บอกมันก็โดนอยู่ดีเพราะกูรู้อยู่แล้วว่ามันบอกอยู่แล้วพวกเหี้ยเนี่ย ปากสว่างไอ้สัตว์
ไม่ได้คุยกับเอ็นทีได้กู คุยกับพี่ตูข้าวมาแล้วแหละเมื่อคืน
กูไม่สนนะไอ้เหี้ยมึงมึงอยากกดกูกูก็กดมันต่อนะไอ้สัตว์
แต่ว่าเรามีเหล็กไหมแค่นั้นแหละ อ่ะเท่าไหร่ครับ
ใช่มันจะมีขายเลทสี่สิบอะไรอย่างงี้ไหมเนาะ
เลขอะไรครับเลขอะไร
มามึง
สักสองชุดพี่
มึงมาสภาแล้วมึงเรียกสภาดิ
ไอเดี๋ยวไปเดี๋ยว
มาทำกูว่าหลังอาชาย
ไอโฮม
อะไร
ไม่น่าได้เติมเม็ดอะหมดงบ
เดี๋ยวกูไปตอนนี้อยู่ไหนกันอะ
สบายสบาย
โอเค
ทำทรงไอ้เหี้ย
มึงเพิ่งตื่นเหรอเกม
มึงทำทรงอย่างวะถึงบอกคนเท่าเอาเปล่าทรงมันเยอะอย่างวะพวกเหี้ยเนี่ย
รออะไร ไอ้เฮียไอ้แจ็คกูถามหน่อยไอ้เฮียถ้าพูดตรงๆนะเว้ยเมื่อวานเนี้ย
เชี่ย
ไอ้เฮียได้แค่จดไอ้คนเท่าก็ไม่ได้เว้ยไอ้เฮีย
ห้าเดือนแล้วฮาบ
อาวุธห่างรถห่างทุกอย่างห่างหมดเว้ย
เกมเกมอย่าปัญญาอ่อนมึงมึงช่วยพูดเหี้ยอะไรที่มันแบบสร้างสรรค์ได้ว่ามึงจะขี้กลัวเหี้ยอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์น่ารำคาญถ้ามึงไม่มีประโยชน์มึงก็หุบปากนะไอ้เด็กเหี้ย
ไม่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 
ถ้ามึงขี้กลัวมึงก็ออกไปสัตว์ไป
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ของมันไม่พอ
ไปกันส้นตีนกูด้วยไอ้เหี้ยขี้ขลาดเอ้ย
ใจเย็นเพื่อนไม่เอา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 แจ็คไม่เอาแจ็คไม่เอาแจ็คไม่เอา แจ็คไม่เอาแจ็คไม่เอาแจ็คไม่เอาพอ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 
ครับ
คนขายเลขอะ
ใช่เหรอ
เลทสี่สิบ
โอ้โห มันจะห้าสิบมั้งเนี่ยวันต่อไปอะ
<laughs>
พวกมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วแต่มึงรอดูเอ้ยรอหลังอาชาเยอะกูมันลง มันลงมึงเชื่อกู
หลัง หลังกาชารอซื้อได้ไหมล่ะได้ไหมทันไหมล่ะเราจะได้ทันเล่นไหมล่ะ
เออ เชื่อกูมึงวันสุดท้ายวันสุดท้ายอ่ะซื้อตอนวันสุดท้ายซื้อวันที่ไม่มีกาชานั่นแหละมันลงอยู่แล้ว
ขาด ยังไงก็ทัน
ไม่แล้วกูถามมึงหน่อยดิแล้วมึงคิดว่ามึงคิดว่าพวกกูไม่ไหวได้ไงฮะมึงคิดว่ากูไม่มีของอะไรเล่นกับมันเหรอ ไอ้เหี้ยกากมึงตอบกูดิ
พอกูถามกูถามภาพรวมมันไม่มีของเว้ยเพลงยังไม่มีเลยเฮียไม่กูไม่มีเลย
ฮะไอ้สัตว์
ตั้งไงเฮียต้องให้มันฟาร์มไปก่อนอะ
แล้วกูแล้วกูบอกว่ากูจะเอาชุดพวกมึงมาเล่นอ่ะกูจะเอาชุดพวกไอ้ลิกมาเล่นไอ้โง่
ถึงตอนไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิแบบละเอียดละเอียดอะที่แบบไอเขาพูดถึงสูตรชมพูอะคือยังไง
ก็แบบว่า พูดแบบว่าประมาณว่าผมไม่ได้ออกตัวแทนนะครับประมาณนั้นว่าผมไม่ได้ออกตัวแทนนะครับแต่ทำไมถึงต้องไป เรียก เอ็น ที มาตีทำไมถึงต้องไปเรียกเงินเขาไอ้หนึ่งเอ็มคือคุณจะกดเขาเหรอ
แบบเรียกมากดกดอย่างนี้เหรอ
เออเออแล้วให้ผมลงไปเทแจ็คกดคุณบ้างไหมอะไรเงี้ยแบบ
อะไรวะเนี่ย
คือคือ คือคือคือไอ้นี่งงเลยว่าไอ้แค่ลูกลูกสีสูตรก็ไม่ใช่อ่ะแต่เด้งแบบเด้งกระจุยกระจายเลยอะ น่าจะเซนจูมั้งใช่ไหม
เอ็มเดียวกูไม่เรียกว่ากดนะไอ้สัตว์
มาแล้วก็มาเรียกเรา แปด เอ็ม ค่าปูนบอกว่าเรทนี้เรียกกับทุกแก๊งครับ
เดี๋ยวกูเรียกมันเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเรียกมันเองแล้วสภาแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะถึงสภาเนี่ย
แล้วกูกูโปรเล็กอยู่
โฮเล็ก
ไอ้กูไปเช้ากูโปรเล็กไว้ไง มาไป
มันไม่ต่างอะไรแบบ เขาดูแลแก๊งนี้เลยอะงั้นนะพี่
คือสีลูกสีก็ไม่ใช่ไงก็งงอยู่
ตัวแผ่วเลยไอ้เหี้ยข่วยสภาพไอ้เหี้ย
เนี่ยอาจจะเล่าแบบไม่ละเอียดต้องรอพี่ไม้ด้วยพี่ไม้เนี่ยตัวเล่าละเอียดเลย ตัวสรุปละเอียดเลย นี่จำได้แค่บางคำบางคำอะแต่นั่นแหละรู้ว่ามันเด้งแทน เอ็น ที อะแค่นั้นเลยอะ ที่เป็นประเด็นอะ และและ
เด้งเด้งจัดเลยอะเด้งจัดเลย
เออแล้ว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 บวกกับจังหวะที่ว่าแบบไปจุกโดนเอ้ยไปจกโดนลูปปูนมันพอดีอะมันเลยแบบอ่ะได้เรื่องได้เรื่องได้เล่น ได้แบบได้แจมแมวมันบอกเนี้ย
ไม่มีประสบการณ์ก็อย่าทำตัวปัญญาอ่อนนะผมเห็นเว้ยไอ้เหี้ยผมไม่ชอบไอ้สัตว์เห็นแล้วหงุดหงิด มาทำตัวขี้ขลาดใส่กูด้วยนะปัญญาอ่อน อืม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 
แต่ไม่รู้ว่าแจ็คว่าไงกูว่างั้นอะเล่นก็เล่นอะ กูได้หมดอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่เสียเวไม่เสียวา ตั้งแต่วุฒิหายกู
อ๋อแต่แต่เมื่อคืนมันบอกว่ามันจะลงมาเล่นกับเราเลยเหรอ
เออบอกเลยลดลงมาเลยแต่แม่งบอกร้อยใบยามูวุฒ
อ่าใช่ แล้ว
ลิโดร้อยใบเลยยามูวุฒโคตรเท่